แล้วมั้ง ไม่น่าใช่เมืองแล้วมั้งบรรยากาศรอบๆเนี่ยไม่น่าใช่เมืองแล้วมั้งทุกคน ใช่ครับน่าจะติดงานว่ะทุกคน ยังไม่มา เดี๋ยวไปทักทายพี่ออฟก่อนครับเจอพี่ออฟแล้ว โคตรเท่โอ้โห ทุกคนดูดิโดนแอบถ่ายว่ะ โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ รูปนี้ต้องได้บ้างล่ะ เอาน้ำไหมไม่เป็นไรครับแม่เปาขอบคุณครับ คนหล่อครับแม่ทนหล่อแล้วครับ อย่ามาชมค่อยเด้ค่อยเท่าแล้วค่อยก็บ้ายุบ้ายอเป็นเด้ ยิ่งบอกว่าค่อยหล่อค่อยยิ่งบ้าเด้ ใช่ครับพ่อป๊อกสุดยอดครับอาจารย์มาแล้วครับอาจารย์มาแล้วครับ แต่ผมถ่ายให้ไม่ได้ครับเพราะว่าอาจารย์ยืนคู่กับพรอริสอยู่ ครับ ยืนคู่ไม่ได้ครับที่เอวเพียบเลยนะครับ แล้วโดนแบรนด์ ให้ดูแป๊บนึงครับให้ดูแป๊บนึง มาแล้ว อยากฟังเสียงในหัวพี่โทนบ้างอ๋อ พี่โทนรักครอบครัวครับเสียงในหัวพี่โทนนะพี่โทนรักครอบครัวครับ มาแล้วพี่ครับสวัสดีพี่
ไลฟ์เหรอ
สรุปแล้วพี่ต้อมมีบัตรไหม สรุปแล้วพี่ต้อมเรามีบัตรไหมฮะ ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม เมื่อกี้ใครมีบัตรนะทุกคนนะครับใครมีบัตรใครมีบัตรเมื่อกี้ใครมีบัตรเอามาให้ผมหน่อยไม่งั้นก็เดี๋ยวถ้าหาผมไม่เจอเดี๋ยว จะให้พี่ต้อมเข้าพร้อม ผู้จัดเดี๋ยวให้พี่มันพาเข้าครับคนที่มารับผมอะ ว่าพี่มันแกรู้จักทีมงานครับ ชวนใครมีบัตรบ้างนะบอกผมหน่อยครับ ถ้าอยู่ใกล้จะได้ผมจะได้เอาไปให้พี่ต้อมครับ พอซิ่งมาใช้ใช่ครับ อ้าวแล้วพี่ต้อมอยู่ในสนามไม่มีบัตรแล้วแกเข้าไปถ่ายสนามก่อนใช่ปะ มันจะเข้าได้ใช่ปะล่ะ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไม่ยากครับทีมงานเรามาด้วยกันครับเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ เราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับ
FC บอกว่าพี่โทนอยู่ไหนนี่ไง เจ้าตัวอยู่นี่ครับ นี่เจ้าตัวยิ้มหวานหวานเนี่ย
เจ้าเจืออยู่นี่ครับอยู่นี่ครับเจ้าเจือครับ
เจ้าตัวอยู่นี่ครับ
โอ้ยมาแล้วสองตัว secret มาแล้ว
ส่งตัวสิ
สองตัว secret เรามาแล้วครับ นู่นพระเอกหล่อๆเรามาแล้วอ๋อสจไปตามครับบอกว่าไม่ทันหาเสียงแล้วสจไปตามครับ สจไปตามไม่ทันหาเสียง โอ้หน้าตาเหมือนเพิ่งตื่นเลยน้องชายนะครับ เหมือนจะไม่ยังไม่สบายสจป้อมเราไปตามครับทุกคนอยู่ ต้องกาเบอร์10วันที่8นี้กาเบอร์10ครับพรรคพลังทุเรียนครับ
บรรยากาศหน้าโรงแรมที่ยะลานะคะ มีบรรดา FC มารอเจอน้องๆทีมหมอนทองนะ